โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ อ่าเกือบจะถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับผม
มีปลาทอดสามตัวนะครับผมคุณผู้ชม
โอเคครับผมคุณผู้ชม ถ้าเราวิ่งตรงไปนะครับผมจะไปออกทะเลที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับผมแต่ถ้าเราเลี้ยวฝาไปนะครับผมจะ ไปสู่จังหวัดระนองนะครับผม อีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมจะถึงจังหวัดระนองนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงอำเภอคุระบุรีนะครับผมเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดพังงาก่อนที่จะไป สู่อำเภอสุขสำราญจังหวัด ระนองนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันตรงนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำมันของเราหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอเคนะครับ อ่าเราซื้อน้ำมันมาร้อยสามสิบนะครับผม ได้ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับผมคุณผู้ชมร้อยสามสิบ อ่าซึ่งตอนนี้น้ำมันหมดเลยนะครับผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่า Honda Wave ไอ หนึ่งร้อยสิบ อ่ารุ่นนี้นะครับผม น้ำมันหนึ่งถังจะขี่ได้กี่โลนะครับผม ซึ่งตอนนี้อ่าเข็มไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยสิบห้า กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับผมว่าน้ำมันหนึ่งถัง นี้ จะวิ่งได้กี่กิโลโอเคนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้เรากำลังขึ้นควนอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ตามรถน้ำมันอยู่นะครับผมคุณผู้ชม
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ อ่าเกือบจะถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับผมยังเหลืออีกสิบห้ากิโลกว่านะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนิดๆมาแล้วนะครับผม นะ ซึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่บนรถก็ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะครับผม ซึ่งก็ขับด้วยความเร็วไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
Feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
โอเคครับคุณผู้ชม อ่า ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์แล้วนะครับผม ซึ่งผมมาถึงณน้ำตกแห่งนี้นะครับผม สามทุ่มนะครับผม ซึ่งก็ใช้เวลา อ่า ขับรถอยู่ประมาณ หกชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่โคตรนานเลยนะครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวกางเต็นท์ก่อนนะครับผม Let's go
โอเคครับคุณผู้ชม อ่า ผมได้จุดเทียนไว้หนึ่งเล่มนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันหมดเดี๋ยวเราค่อยจุดกันอีกนะครับผม ซึ่งวันนี้ในเต็นท์ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไอ้นั้นก็คือไฟประดับนะครับผม ไฟประดับ โอเคครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เวลาก็สามทุ่มสี่สิบแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะนั่งกินข้าวกินอะไรนะครับผม อ่า บรรยากาศทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านขวามือผมก็จะเป็น อ่า ลำธารนะครับผม ซึ่งเป็นน้ำที่มาจากน้ำตกนะครับผมคุณผู้ชม
โอเคครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็แวะซื้อข้าวมาหนึ่งถุงนะครับผม อ่า หนึ่งถุงยี่สิบบาทนะครับผมคุณผู้ชม อ่า และวันนี้เราก็มีปลาทอดนะครับผม มีปลาทอด มีปลาทอดสามตัวนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม เรามากินข้าวกันนะครับผมคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเรานั่งกินปลาทอดก่อน อื้อหือ ข้าวครับ
โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาถ้วยไปล้างที่น้ำตกกันนะครับผม คุณผู้ชมครับ ตรงนั้นก็คือศาลาที่ผมกางเต็นท์นอนนะครับผมสำหรับคืนนี้ แล้วผมก็จะพาคุณผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะพบกับน้ำตกนะครับผม อ่า เดินประมาณ อ่า เดินประมาณ อ่า สิบเมตรนะครับผม
อ่ามีถังขยะพร้อมนะครับคุณผู้ชม
อ่าครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับผม ก็คือมีแม่ค้าตั้งอยู่ สองสาม แผงนะครับผม เดี๋ยวเราเอาถ้วยไปล้างก่อนนะครับผมที่น้ำนะครับ โอ้ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับผม น้ำตกโตนกลอย จังหวัดระนองนะครับผม ซึ่งช่วงนี้จะเป็นน้ำน้อยนะครับผมคุณผู้ชม น้ำน้อยมากนะครับผม ทำให้ มันดูเหมือนกับแห้งแล้งนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ล้างถ้วยเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับเต็นท์กันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเต็นท์แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งย่อยอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับผม เพราะว่าวันนี้ ผมกินหมี่ผัดนะครับผมไปสองถุงแล้วก็ ข้าวหนึ่งถ้วยเต็มๆคุณผู้ชม ทำให้โคตรอิ่มเลยนะครับผม เฮ้ยโอเคนะครับผม โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ผมก็ นั่งย่อยหลังจากกินอาหารมาได้ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตาเริ่มปิดนะครับผม เนื่องจากขับรถมาเกือบ เนื่องจากขับรถมาเกือบสองร้อยกิโลนะครับผมแล้วก็เพลียแล้วก็เหนื่อยมากนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคืนนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผม ราตรีสวัสดิ์นะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม Let's go ดีครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับผม อ่าผมลืมเก็บรถนะครับผม ผมต้องเอารถมาจอดไว้ตรงนี้ลืมไปนะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ได้เข็นรถขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วนะครับผม เพื่อจะให้มันอยู่ใกล้กับผมมากที่สุดนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เช้าเลยนะครับผม ซึ่งก็เวลา อ่า สิบเอ็ดยี่สิบแล้วนะครับผม ซึ่งก็เหลือประมาณ สี่สิบ นาทีก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ อ่า คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพา อ่า ทุกคน ไปดูน้ำตกกันนะครับผม แล้วก็ถ่ายบรรยากาศ บริเวณน้ำตกโตนกลอยให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาอ่าพักผ่อนนะครับผมสามารถดูวิดีโอของผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม Let's go จุดที่ผมกางเต็นท์นอนเมื่อคืนนะครับผมคุณผู้ชม ส่วนข้างๆก็จะเป็นสวนยางนะครับผม อ่าบริเวณนี้ไม่มีบ้านคนนะครับผมคุณผู้ชม อ่าครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดยี่สิบแปด แล้วนะครับผม วันอาทิตย์ สิบสาม มีนานะครับคุณผู้ชม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา อ่ากำลังเดินมาที่น้ำตกกันนะครับผมซึ่งบริเวณนี้ก็ เป็นน้ำตกโตนกลอยหมดเลยนะครับผมแต่ว่า มันเป็นน้ำตกที่ว่าไม่ใช่แบบเป็นสูงชั้นนะครับผมมันเป็นน้ำตกที่ ลาบลงมาจากภูเขานะครับผม อ่าซึ่งต้นตอของน้ำตกแห่งนี้จะอยู่บนภูเขานะครับผม ผมไม่สามารถไปถึงได้นะครับผมคุณผู้ชม ก็คือนะครับ
แต่เท่าที่ผมดูรูปมานะครับผมถ้า เป็นหน้าฝนนะครับผม บริเวณที่ผมเดินนะครับผมจะเต็มไปด้วยน้ำนะครับผมแล้วก็จะล้นสูง สวยงามมากนะครับผมคุณผู้ชม แต่เนื่องจากเรามาช่วงฤดู ฤดูแล้งนะครับผมทำให้มันไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับ อ่าผมก็ได้อ่าเก็บเต็นท์จากตรงที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับผมมานั่งตรงนี้นะครับผมมานั่งเอาบรรยากาศนะครับผมคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับผมซึ่งอากาศร้อนมาก อ่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาต้มกาแฟกินกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้มกาแฟนะครับผม เพื่อจะได้เดินทางกันยาวๆนะครับผมคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวจะเล่นด้านหน้านะครับผมก็คือมันจะเป็นแอ่งอาบน้ำอยู่นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นน้ำของน้ำตกนะครับส่วนน้ำตกอ่าที่มันไหลลงจากภูเขา อ่ามันต้องเดินเข้าป่าไปอีกหนึ่งกิโลนะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าต้นน้ำมาเลยนะครับผม นะเดี๋ยวผมมาต้มกาแฟกัน ผมทำซีรีย์แคมปิ้งน้ำตกลับๆทุกจังหวัดของภาคใต้นะครับผมผมต้องการอ่าสปอนเซอร์เช่นค่าน้ำมันนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถอุดหนุนน้ำตาลตะโนดของที่บ้านผมได้นะครับผมกิโลละหกสิบห้าบาทนะครับผมอุดหนุนน้ำตาลโหนดเท่ากับคุณเป็นส่วนหนึ่งของซีรีย์แคมปิ้งน้ำตกลับๆทุกจังหวัดของภาคใต้นะครับผม สั่งทาง Shopee นะครับผมสั่งทาง Shopee ได้เลยนะครับ กิโลละหกสิบห้าบาทนะครับผม ทำขนมลอดช่องหรือว่าจะทำเป็นไส้ขนมหรือว่าจะทำเป็นหน้าขนมที่ต้องการความหวานความหอมแล้วก็สีเข้มๆสามารถอุดหนุนน้ำตาลของผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับ กาแฟยั่วๆจ้ากาแฟยั่วๆจ้า ร้อนมากนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็จริงนะครับผมแต่ว่าเหื่อมันออกแล้วนะครับผม ซึ่งอากาศร้อนมากนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็สิบสอง สิบห้านาทีแล้วนะครับ ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า อ่าตอนนี้สิบสองสี่สิบห้านะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในซีรีย์แคมปิ้งน้ำตกลับๆจังหวัดที่หกตอนที่สองก็คือจังหวัดระนองนะครับผมและก็เป็นจังหวัดสุดท้าย และตอนสุดท้ายของภาคใต้ตอนบนนะครับผม นะ ถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่างไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม และที่สำคัญที่สุดถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของซีรีย์แคมปิ้งน้ำตกลับๆทุกจังหวัดของภาคใต้ คุณผู้ชมก็สามารถสนับสนุนค่าน้ำมันได้นะครับผมผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ อย่างไรเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันที่จังหวัดที่เจ็ดนะครับผม Let's go สวัสดีครับ